ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับภาพของการซื้อขายตลาดหุ้นโซนเอเชียนะคะ วันนี้ก็แกว่งตัวนะคะทั้ง สาม กระดาน ส่วนฝั่งของหุ้นไทยนะคะ การปิดการซื้อขายในช่วงวันก่อนที่เราจะหยุดนะคะ ก็ถือว่ายัง performance ได้ดีนะคะ เปิดตัวได้ดีแล้วก็ยังคงปิดบวกต่อเนื่องนะคะ ยี่สิบเอ็ด จุด เราขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด หรือว่า หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ วอลุ่มการซื้อขายแน่นค่ะ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ ส่วนภาพที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่บอกว่าหุ้นไทยแรลลี่ขึ้นมารอบนี้ เรียกว่าเบรกเกือบทุกแนวต้านนะคะ ขึ้นมาผ่าน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยืนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เอ็ม เอ ไอ ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นโซนอื่นๆนะคะ ก็ยังมีความน่าสนใจนะคะ ตลาดหุ้นไทยหยุดไปหนึ่งวัน แต่ว่าเป็นวันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้หุ้นโลกก็ enjoy กับการรายงานข้อมูลตัวเลขภาคเศรษฐกิจนะคะ ที่ออกมาแข็งแกร่งทั้งภาคการบริการของจีน แล้วก็ยังมีข้อมูลตัวเลขที่เป็นข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะ ก็เลยทำให้หุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้บวกได้ดีนะคะ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุด แล้วก็ยังมีความคาดหวังจากเรื่องของตลาดแรงงานด้วยนะคะ ขณะที่ฟิวเจอร์สเช้าวันนี้นะคะ ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นดูดีต่อเนื่องนะคะ ในช่วงระหว่างการซื้อขายภาคเช้าเนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ แต่ว่าจังหวะนี้ก็เกิดการแกว่งตัวเพื่อที่จะรอจับตาข้อมูลข่าวสำคัญหลายอย่างนะคะ ปลายสัปดาห์เรายังมีข้อมูลพวกตลาดแรงงานรออยู่นะคะ ก็คือตัวเลข non farm payroll หรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจจะบ่งชี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขตลาดแรงงานนั้นฟื้นแล้วได้จริงหรือไม่นะคะ คนจะตกงานมากน้อยแค่ไหน การอัตราอัตราการว่างงานจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการรายงานตัวเลขการจ้างงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของประเด็นภาพของการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคือในวันก่อนที่เราจะปิดการซื้อขายนะคะ ก็คือวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ต่างชาติก็ซื้อต่อเนื่องนะคะ เขาซื้อเข้ามาอีกประมาณ พันกว่าล้านนะคะ ตัวเลขของบัญชีต่างชาติมีการซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในวันล่าสุดนะคะคือ สองพัน กว่าล้านนี่คือการซื้อล่าสุด ส่วนทั้งปีเนี่ยเขาขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านนะคะ ขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่น กลับมา สาม วันไว้ใจได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราวิเคราะห์กัน คุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะ จากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิงคะ
สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ ตามโจทย์เลยค่ะ นักลงทุนไทยกำลังมีความหวังมากนะคะ ตอนนี้ก็ฝรั่งซื้อมา สาม วันนะคะ เราก็ลิงโลดดีใจว่านี่จะเป็นสัญญาณว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ สาม วันซื้อเฉลี่ยวันละเกินพันล้านแทบทุกวันเลยนะคะ ถ้ามุมของพี่ปิง เรากล้าบอกได้ไหมคะว่าสัญญาณแบบนี้แปลว่าต่างชาติเขาจะกลับมาลุยหุ้นไทยแล้ว
เอ่อ ยังไม่กล้าบอกนะครับ <laughs> ยังไม่กล้าบอกนะครับ จริงอยู่ว่าเป็นการซื้อที่ค่อนข้างดูดีที่สุดนะครับ เขาเคยซื้อ สาม วันติดต่อกันในระดับแบบเกินวันละพันล้านเนี่ย ใกล้เคียงที่สุดก็คือช่วงต้นปีนี้นะครับ หลังจากที่เรากลับมาจากปีใหม่เนี่ย เขาก็มีการซื้อสุทธิรัวๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันติดต่อกันนะครับ เกือบ ห้าพัน ล้านนะครับ รอบนี้ก็หลังจากนั้นเขาก็ขายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ เรียกได้ว่าในรอบ สี่ถึงห้า เดือนเลยที่เขาซื้อ สาม วันติดนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผลมาจากเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับมีการปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยบางตัวนะครับแล้วก็มีการนำหุ้นไทยบางส่วนเข้าคำนวณใหม่
อืม ค่ะ
รวมไปถึงถอดบางตัวออกนะครับ เอ่อ การซื้อหลังจากที่ เอ็ม เอส ซี ไอ มี มีการ rebalance หรือมีการปรับพอร์ตเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าการเข้าซื้อเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็นพวก
ค่ะ
passive fund กับ เอ่อ active fund passive fund เนี่ยก็คือต้องการผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับดัชนี อ่ามันก็จะซื้อพร้อมๆกับวัน effective แต่ active fund ก็คืออาจจะต้องมาซื้อต่อเนื่องซื้อทีหลังนะครับ เพื่ออาจจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นไทยให้มากกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เพื่อให้กองทุนของตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะดัชนีให้ได้นะครับ อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นผลส่วนหนึ่งที่เราได้เราได้เห็นตัวเลขมีการซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับ ถัดมาเนี่ยผมมองว่ายังมีอีกสองสาเหตุที่อาจจะทำให้ตั้งเป็นสมมติฐานได้ว่าต่างชาติน่าจะเริ่มกลับเข้ามาในในภูมิภาคนะครับ มันไม่ใช่แค่เฉพาะไทยนะครับ เริ่มเห็นการไหลกลับเข้ามาใน
ค่ะ
emerging market เอเชีย เอ่อ เอเชีย emerging market เกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าฝั่งตะวันตกยุโรปกับสหรัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ เรียกได้ว่าผ่อนคลายได้เต็มที่มากนะ พูดง่ายๆคือยังมีปัญหาอยู่นะครับ เรายังเห็นการจำนวนการเพิ่มของผู้ป่วยในอัตราที่ค่อนข้างสูง ในขณะเดียวกันฝั่งเอเชียเนี่ยมันเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะคุมได้ ไล่ตั้งแต่จีน เกาหลีใต้ ไต้หวัน ญี่ปุ่น และไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการคุม เอ่อ จำนวนผู้ป่วยโควิดได้ดีมากนะครับภาพของตรงนี้มันจะคล้ายๆกับตอนหลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ที่ฝั่งยุโรปกับสหรัฐประสบกับวิกฤตการเงิน แต่ฝั่ง เอ่อ ตะวันออกเอเชีย โดยเฉพาะพวก emerging market ในเอเชีย เอ่อ เอ เอ่อ พวก เอเชีย emerging market เนี่ย มันห่างไกลปัญหา ก็เห็นเงินเนี่ยไหลมาในช่วงต้นนะครับ ช่วงต้นของปี สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เงินมันก็ไหลมานะครับ รอบนี้มันก็เดจาวูคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่สามนะ ผมมองว่ามันมีตัวเร่ง ตัวเร่งก็คือตอนนี้ที่สหรัฐเนี่ยปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ การประท้วงเรื่องของคุณ เอ่อ จอร์จฟลอยด์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการจลาจล อันนี้อาจจะถ้าสังเกตนะ ตั้งแต่มีเรื่องมีปัญหาเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย โอ้โห เงินมันมาในเอเชียเยอะมาก เงินคือ move หนีเลยนะครับ และผมมองว่ามันอาจจะเป็นปริ- เป็นปฏิกิริยาตอบกลับหลังจากที่ขายมาก่อนหน้านี้นะครับ พอเรายังจำได้ว่าช่วงมีโควิดแรกๆเนี่ย เฟดเองเนี่ยก็มีการประกาศใช้ คิว อี Facility แต่ตั้งแต่ประกาศใช้ คิว อี จนทำให้ balance sheet เพิ่มขึ้นมาจาก สี่จุดสอง ล้านล้าน กลายเป็นประมาณ เจ็ด ล้านล้านในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เจ็ด ล้านล้านเหรียญเนี่ย เราก็ยังเห็นต่างชาติขายไม่ยั้งนะครับ ขายทั้งในไทยแล้วก็ขายทั้ง เอ่อ ประเทศอื่นในภูมิภาค แต่ผมมองว่าอันนั้นมันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากการที่ภาคธุรกิจเนี่ยเขาต้องระดมสภาพคล่องเพื่อไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน แต่ตอนนี้ปรากฏว่าในฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเริ่มคลายล็อกละอ่าแล้วเริ่มให้ภาคธุรกิจเริ่มรัน นั่นหมายความไอ้เงินที่เก็บไว้ในยามฉุกเฉินเนี่ยมันมันความจำเป็นมันเริ่มมีน้อยลงบวกกับนะฮะเฟดก็ยังเติมเงินให้ไม่อั้นเนี่ยเงินบางส่วนเนี้ยมันต้องมีระบายมาที่ฝั่งเอเชียบ้างนะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้คาดหวังได้ครับว่าต่างชาติ น่าจะมีโมเมนตัมในการเข้ามาได้อีกนะจุดอันสามวันที่ผ่านมาน่าจะเป็นจุดเริ่มนะครับส่วนเข้ามาจะเข้ามาต่อเนื่องยาวแค่ไหนอันเนี้ยมันยังคงหาคำตอบไม่ได้นะครับเพราะที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยที่เขาเทขายเราไม่ยั้งกว่า แปดแสนล้านเนี่ยในระหว่างทางของการขายก็มีการเข้าซื้อมาเป็นระยะระยะนะครับเช่นการเข้าซื้อในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเช่นการเข้าซื้อในปีที่แล้วในเดือนมิถุนายนกับเดือนกรกฎาคมรวมสองเดือนกว่า เจ็ดหมื่น ล้านก่อนที่จะมาขายรัวๆอีกแสนกว่าล้านเนี่ยก็เคยทำมาแล้วนะเพราะฉะนั้นรอบนี้อาจจะเข้ามาครับแต่ว่ามันไม่สามารถมีอะไรมาบอกได้เลยว่าจะเข้ามาได้เยอะไหมรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้
อืม ค่ะ
position ที่ต่างชาติถือครองหุ้นไทยอยู่เนี่ยมันแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ market cap ยี่สิบสี่ ล้านล้านนั่นหมายความว่าเขาถือครองหุ้นไทยอยู่เพียงแค่ระดับประมาณแค่สามล้านล้านกว่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่ถือครองหุ้นไทยกว่าเจ็ด เจ็ดล้านล้านนะยุคนี้ถือแค่ประมาณสามล้านล้านถือไว้น้อยมากนะครับก็เรียกว่าแห้งแล้วการขายมันก็คงมีอิทธิพลน้อยลงส่วนจะซื้อยาวไหม
ค่ะ
ยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเห็นสัญญาณเรื่องของการที่เขาไปแอบดักรองใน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 ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยมันมันดูแล้วมันมีนัยสำคัญนะเพราะว่ามีการแอบดักรองคล้ายๆเมื่อช่วงปี สองพันสิบสี่ เลย
อืม
ขออภัยช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับมีแอบดักรองก่อนที่ต่างชาติจะมีการลุยเข้าซื้อนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วผมคิดว่า มีแนวโน้มที่จะซื้อต่อเนื่องครับแต่ว่าระยะคงต้องติดตามดูว่าจะยาวแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ตามพฤติกรรมนะคะ ตามสถิตินะคะ เมื่อ เมื่อกี้พี่ปิงก็ได้ เอ่อ เล่าให้เราฟังบางส่วนนะคะ บางทีเขาอาจจะซื้อยาว
ครับ
บางทีเขาซื้อมั่งขายมั่งนะคะ แต่ว่าโดยสถิติแล้ว
ครับ
เวลาเขาซื้อเนี่ยนะคะ เขา เอ่อ จะมีระยะเวลาของการเข้ามาซื้อหลักเดือน หลักสัปดาห์ หรือว่าหลักไตรมาส คือเวลาเงินฝรั่งไหลเข้าเนี่ย มันจะเป็นแค่วันสองวัน หรือว่าระยะเวลาในสักรอบหนึ่งเนี่ยเราคาดหวังได้สักแค่ไหน
โอ้ถ้ารอบหนึ่งโดยปกติแล้วเราคาดหวังได้อย่างน้อยๆก็สองสัปดาห์อันนี้คือสั้นสุดนะครับสองสัปดาห์จะ
ค่ะ สั้นสุดสองสัปดาห์ค่ะ
คือผมจะไม่นับพวกเปะปากเกเรนะที่เข้ามาวันสองวันแล้วก็เป็นขายเอาเป็นว่าที่แบบว่าเคยซื้อรัวๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ซื้อรัวๆแล้วมีซอยขายบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถี่ที่สุดก็ประมาณสองสัปดาห์ครับคือสิบวันอ่าสิบวันทำการนะครับอันนี้คือถี่ที่ถี่ที่ความถี่ที่สั้นที่สุดนะครับยาวที่สุดก็อย่างที่เราเคยเห็นก็คือช่วงปี
ค่ะ
สองพันเก้า จนถึง สองพั สิบสอง นะครับ
อืม
สามปีที่ต่างชาติขนเงินเข้ามากว่า
ค่ะ
สองแสน ล้านให้เรานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยเราคาดหวังระยะยาวมากไม่ได้ เพราะว่าสั้นสุดก็อาจจะประมาณสักสองวีคนะครับ ยาวมากหน่อยอย่างเก่งก็แค่สองเดือน
อืม
นะครับ อย่างเก่งก็แค่สองเดือนนะครับ เอ่อ หรือ หรือทั้งปีตัวเลขเป็นบวกก็แค่ปีเดียวก็คือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
อืม
โดยสรุปแล้วก็พอจะคาดหวังได้ครับ เอ่อ ในรอบนี้ผมว่าก็สักประมาณสองสัปดาห์ถึงประมาณสักเดือนครึ่งแล้วกันนะฮะ อันนี้คือในยกแรกนะ
ค่ะ
ถ้าจะมากกว่านั้นเดี๋ยวคงต้องติดตามกันเป็นฉากๆนะครับ
ค่ะอ่ะ สุดท้ายนะคะ คือเราคงต้องสรุปสั้นๆว่าถ้าเราเห็นจังหวะของ flow อาจจะเข้ามาในรอบนี้สั้นๆเนี่ยนะคะ มันจะเป็นผลบวกกับหุ้นกลุ่มไหน
ครับ
แล้ว action ที่นักลงทุนควรที่จะทำกับ flow ที่เข้ามาเนี่ย พี่ปิงแนะนำยังไงคะ
คือผมคิดว่า เอ่อ ถ้าเราคิดว่าต่างชาติจะเข้ามา เราควรต้องเน้นไปที่กลุ่มอะไร
ค่ะ
ก็คงต้องไปเน้นที่กลุ่ม valuation มันยังไม่ได้ ยังไม่ได้โหดร้ายมากนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับเม็ดเงินต่างชาติที่จะโถมเข้ามานะครับ แน่นอนว่ามันก็เป็นกลุ่มใน เซ็ต ห้าสิบ ซึ่งเป็นกลุ่ม Big Cap นั่นแหละ ก็ประกอบไปด้วยเบอร์หนึ่งเลยพลังงานนะครับ เบอร์สองก็ปิโตรเคมี เบอร์สามคือธนาคารพาณิชย์ เบอร์สี่คืออสังหา
ค่ะ
เบอร์ห้าก็คือสื่อสารนะครับ
ค่ะ
เบอร์หกคือค้าปลีกไล่เรียงกันลงมานะครับ เอาเบอร์เจ็ดก็เป็นขนส่งทางอากาศหรือสนามบินอย่างเช่น เอ โอ ที นะครับ กลุ่มพวกนี้ผมคิดว่ามันจะรองรับเม็ดเงินต่างชาติแล้ว
ค่ะ
valuation ก็ยังไม่โหดมากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ครบถ้วนชัดเจนนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ปิงมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็ wrap up ตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะเปิดการซื้อขายในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะ สัญญาณที่น่าสนใจนะคะ อย่างที่บอกว่าการเข้ามาซื้อ สาม วันต่อเนื่องเกินพันล้านบาทของต่างชาติไม่ธรรมดานะคะ แล้วจากที่นักวิเคราะห์ได้มีการเจาะสถิติข้อมูลนะคะ คือเขาไม่ได้เข้ามาในเพียงแค่ตลาดหุ้นไทย เข้ามาในตะกร้า หรือว่าเข้ามาในกลุ่มของตลาดเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดเกิดใหม่นะคะ อย่างหนึ่งเหตุผลนอกเหนือจากว่าในฝั่งของบ้านเราควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ดี มีโอกาสในการเปิดเมืองแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจเร่งตัวได้เร็วขึ้น อีกด้านหนึ่งคือปัญหาที่อเมริกากำลังรุมเร้านะคะ เจอทั้งเรื่องของเหตุจราจลในประเทศแล้วก็ประเด็นที่ไปกระทบกับเรื่องของการเปิดเมืองของเขา ยังมีประเด็นเรื่องของสงครามการค้า ทำให้เม็ดเงินนั้นเรียกว่าหนีเข้ามาทันทีนะคะ การหนีคาดหวังความยาวนานได้มากแค่ไหนขั้นต่ำสองสัปดาห์ยาวสุดสามปีเท่าที่เราเคยเจอนะคะ สองสัปดาห์ก็ประมาณสิบกว่าวันนะคะ เราก็ยังคงคาดหวังได้อยู่ถ้าโฟลว์มา เราเก็งกำไรเฉพาะกับประเด็นนี้นะคะ ถ้าโฟลว์มาหรือว่าต่างชาติเข้านะคะ ขนเงินเข้ามาเนี่ยส่วนที่ต้องเข้าไปเก็งกำไรนะคะ พี่ปิงไล่ให้รัวๆแล้วนะคะ กลุ่มที่จะได้อานิสงส์นะคะ หุ้นในกลุ่มพลังงานนะคะ หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ ยังน่าสนใจอยู่ หุ้นที่อยู่ในเกี่ยวข้องกับกลุ่มธนาคารนะคะ เอ่อ แล้วก็กลุ่มที่อาจจะเป็นการขนส่งทางอากาศนะคะ แล้วก็ต้องเลือก valuation ที่ยังไม่สูงมากนะคะ กลุ่มขนส่งทางอากาศที่น่าสนใจนี่ก็คือ เอ โอ ที นะคะ ก็ไล่เรียงกันให้เห็นสำหรับภาพของต่างชาติ มีลุ้นที่จะ return ในตลาดหุ้นไทยรอบนี้ยาวนานแค่ไหนต้องวัดใจกันนะคะ แต่ว่าถ้า flow มาแล้วเราก็ go with flow นะคะ ก็คือการลงทุนก็ล้อไปกับทิศทางของเม็ดเงินต่างชาติที่กำลังจะเข้ามานะคะ